สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ พบกับ Wall Tree Observe ทุก วันศุกร์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางสนธิญาณ story โดยท่านนาวาอากาศเอกสำริด ทองอิน เรียนท่านผู้ชมนะครับ ไฟสงครามกำลังลุกโชน โลกกำลังเดือดพล่านนะครับ ทุกอย่างนะครับถ้าท่านผู้ชมได้ติดตาม War Tree Observe นะครับติดตามท่านนาวาอากาศเอกสำริดทองอินผมยืนยันนะครับว่าการคาดการณ์การวิเคราะห์สถานการณ์ของท่านเนี่ยนะครับ เรียกว่าเข้าเป้า แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เห็นภาพรวมของสถานการณ์โลกที่เคลื่อนไปข้างหน้านะครับ และ เหมือนที่ท่านพยากรณ์เอาไว้นะครับว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะครับ สงครามรัสเซียยูเครนจะต้องบานปลายนะใช้อาวุธ หนัก ถล่มกันแน่นะครับ ก็เมื่อคืนวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยครับหลังจากที่ยูเครนนะได้ขีปนาวุธจากสหรัฐจาก ชาติยุโรปถล่ม รัสเซีย ประธานาธิบดีปูตินสั่งถล่มกลับนะครับ ด้วยขีปนาวุธนะครับที่ชื่อ ไอ ซี บี เอ็ม ท่านผู้ชมครับ ไม่ได้ติดหัวรบนิวเคลียร์นะโอ้โหแต่ถ้าติดหัวรบนิวเคลียร์เนี่ย ต้องเรียกว่าเราจะเห็น ความสยดสยองเกิดขึ้นสงครามมันเดินมาถึงนี่แล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะได้ติดตามรายละเอียดนะครับจากท่านนาวากาศเอกสำริดทองอินรวมทั้งสถานการณ์ในตะวันออกกลางนะครับที่เรียกว่า ห้ำหั่นกันอย่างเอาเป็นเอาตายนะครับ โดน ศาลโลกออกหมายจับแล้วนะครับ ทั้งผู้นำของอิสราเอลและผู้นำของฮามาส แต่ สถานการณ์นะครับ จะ เป็นไปตามที่ ศาลโลก ดำเนินการได้หรือไม่โอ้โห นะครับยากเพราะ สหรัฐก็ไม่ได้เป็นสมาชิกศาลโลกอิสราเอลก็ไม่ได้เป็นแต่ยุโรปบอกว่า พร้อมจะดำเนินการนะครับนี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในรอบ สัปดาห์ที่ผ่านมาและก่อนที่จะเข้า สู่ รายการนะครับ ก็นี่แหละครับ อาราบิก้าเบต้าบีครับ ขายกันทุกรายการแต่มันอร่อยจริงๆนะครับ ปลอดน้ำตาลปลอดไขมันกาแฟสุขภาพ ชิมแล้วก็ จะ ติดใจนะครับ ซีวีเซรั่มบำรุงผม ใช้ต่อเนื่องผมดกผมดำนะครับ และสำหรับนะครับท่านผู้ชมนะครับที่ซื้อสินค้านะครับผ่าน Shopee อยู่แล้วเนี่ยครับนี่ตามลิงก์นี้ครับ สะดวกมากยิ่งขึ้นครับท่านผู้ชมจำได้นะครับในยุคสมัยก่อนผมเนี่ยตัดผมสั้นสองข้างนี่เถิกก็ไปหมดตรงกลางก็เป็นไข่ดาววันนี้นะครับผมอ่อนๆขึ้นเต็มหัวดกดำกลับมาไว้ผมยาวอีกครั้งหนึ่งครับช่วยกันสนับสนุนรายได้ทั้งสิ้นไม่ใช่เป็นการทำธุรกิจส่วนตัวนะครับเพื่อสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยให้มีกำลังที่จะทำงานเพื่อประเทศชาติและประชาชนต่อไปเข้าสู่รายการครับ สวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับท่านครับ
โอ้โหเนี่ยทั้งโลกกำลังตื่นเต้นนะ
ครับครับ
ซึ่งมันไม่รู้ว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ
ครับ
มันต่อเนื่องจากการเลือกตั้งประธานาธิบดีในสหรัฐหรือเปล่าเพราะว่า
ครับครับครับ
ทรัมป์อยากจะหยุดสงครามที่ยูเครน
ใช่ครับใช่ครับ
นะ ไบเดนก็อยากจะ
ลุยต่อครับ
ลุยต่อ
ครับครับครับ
นะครับทรัมป์จะมาทันหรือไม่ทันไม่รู้เดือนมกราถูกไหมครับ
ครับครับใช่ครับ
แต่ว่า สหรัฐ
ครับ
ให้ขีปนาวุธยูเครนถล่มรัสเซีย
ครับ
รัสเซียเอากลับแล้ว
ครับ
ขอเชิญท่านลำดับความให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจสถานการณ์เลยครับ
ครับ ก็ ก็เรียนท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมก็ได้นำเรียนไปเมื่อสัปดาห์ก่อนแล้วก็สองสัปดาห์ก่อนนะครับว่า หลายคนก็คาดหวังนะครับว่าสงครามที่ยุโรปก็ดีนะครับโดยเฉพาะที่ที่รัสเซียแล้วก็ยูเครนนี่นะครับทรัมป์มานี่ก็คงจะดีขึ้นนะครับเพราะว่าทรัมป์ยังก็อยากประกาศแล้วว่าจะหยุดสงครามที่ยูเครนภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอันนี้ทุกท่านก็ทราบดีนะครับ อันนี้ผมก็ได้นำเรียนกับทางคุณสนธิญานะครับว่าทรัมป์มาในสงครามไม่ยุตินะครับแล้วผมก็ให้จับตาดูว่า สหรัฐกับนาโต้ต้องทิ้งทวนนะครับโดยให้สงครามนี้บานปลายมากขึ้น ก็ถึงเวลานี้ก็ ถูกต้องแล้วนะครับ เริ่มตั้งแต่การที่ทางฝ่ายเดโมแครตนะครับพ่ายแพ้ แล้วก็ผมก็ได้นำเรียนว่า นาโต้กับสหรัฐจะต้องบีบให้ทรัมป์นี่มา คุยร่วมสงครามขยายสงครามหรือว่าให้สงครามนี้บานปลายต่อไปได้นะครับเรียกว่าล้มแผนการที่จะว่าจะมายุติสงครามอะไรต่างๆมากมายนะครับ แล้วก็ ทางทางไบเดนก็อนุญาตให้ ยูเครนเนี่ยสามารถใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลนะครับยิงเข้าไปในรัสเซียได้นะครับแล้วก็ชาตินาโต้ด้วย เพราะนั้นพอ อนุญาตปุ๊บก็ ก็ ทางยูเครนก็พูดว่าหมดทางเลือกนะครับก็เลยใช้อาวุธพิสัยไกลซึ่งทางสหรัฐได้ให้มาซึ่งเราเรียกว่า เอ ที เอ ซี เอ็ม นี่นะครับ รัศมียิงทำการไกลได้ประมาณสักสามร้อยกิโลเมตรครับ ยิงไปที่มอสโกเลยนะครับ ยิงไปที่มอสโกแล้วก็ แล้วก็ที่ตั้งทางทหารนะครับสร้างความเสียหายสร้างความไม่พอใจให้กับรัสเซียเป็นอย่างมากเลยนะครับ
คือรัสเซียป้องกันไม่ได้เหมือนกันนะครับนะ
รัสเซียสกัดได้บ้างนิดหน่อยนะครับสกัดได้บ้างแต่ก็ยังมีเล็ดลอดเข้าไปได้ประมาณ สองสาม ลูกด้วยกันนะครับ
อืม
จนกระทั่งท่านปูตินก็ดีทางท่านผู้รองผู้นำ ที่เป็นมือขวาหรือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น ตัวแทนตัวแทนของท่านปูตินคือท่านเมดเวเดฟก็ประกาศเลยว่าการที่สหรัฐ และชาตินาโต้ให้ยูเครนทำอย่างนี้ เท่ากับว่าจะเป็นการประกาศสงครามโลก
ครับ
ทางทรัมป์ก็ไม่พอใจแล้วบอกว่าเนี่ยทางทรัมป์ทางเดโมแครตเนี่ยครับต้องการจะบีบให้ทรัมป์เนี่ยไปร่วมสงครามโลกเหมือนกันนะครับ
อืม
ทั่วโลกก็ตกใจอันนี้เป็นฉากที่หนึ่ง นะครับจากเดิมที่ว่าทองราคาขึ้นก็ ตก มหาศาลก็เลยขึ้นทะยานไม่มีที่ยุติกันจนล่าสุดเมื่อสักพักที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก่อนที่ผมจะพบคุณสยานนะครับ รัสเซียนะครับก็ใช้เขาเรียกว่าขีปนาวุธเรียกว่าเป็นขีปนาวุธข้ามทวีปแต่ว่าเป็นพิสัยพิสัยปานกลางนะครับยิงได้ไม่เกิน หนึ่งพัน กิโลเมตรครับ ขีปนาวุธชิ้นนี้นะครับเป็นรุ่นพิเศษที่ว่า ยิงไปได้ประมาณคือยิงไปเนี่ยจะแตกหัวรบได้ประมาณสักสี่ห้าหัวรบแล้วแล้วก็ติดหัวรบนิวเคลียร์ได้
ครับ
ยิงไปที่ยูเครนนะครับ ยิงไปที่ยูเครน ก่อนที่ก่อนที่รัสเซียจะยิงไปที่ยูเครนนะครับทางท่านปูตินก็ดีทางรัสเซียก็ออกแถลงการณ์นะครับว่า ต่อไปนี้ยูเครนจะเจอการตอบโต้ที่ไม่เคยเจอมาก่อน ก็เลยเจอขีปนาวุธชิ้นนี้ขึ้นไปซึ่งทั่วก็ตกใจ เพราะว่าขีปนาวุธชิ้นนี้จะใช้สำหรับที่ว่ายิงข้ามทวีปนะครับแล้วก็ ติดหัวรบนิวเคลียร์ได้แต่ว่าครั้งนี้ไม่ติดหัวรบนิวเคลียร์ นะครับ ผมก็อยากจะเรียนว่าณชั่วโมงนี้นะครับณเวลานี้นี่สงครามที่ยูเครนนี่ครับ น่ากลัวมากแล้วก็เริ่มจะบานปลายนะครับแล้วก็กำลังเข้าทางยุโรปเข้าทาง สหรัฐเข้าทางทางลุงไบเดนนะครับพูดง่ายๆว่า จะต้องขยายสงครามนี้ให้ให้หนักต่อไปเพื่อทำมาก็จะต้องสานต่อยุติไม่ได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ก็ขอนำนำเรียนแค่นี้แค่นี้ก่อนนะครับ
ผม ขออนุญาตถามสักนิดนะทำไมนะครับ เดโมแครตไบเดนเนี่ยนะ
ครับ
ถึงต้องการให้เกิดสงคราม
คือต้อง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 ถามความคิดก่อนนะครับว่าความจริงนี่ คำว่าคำว่าเกิดสงครามนะคือหมายความว่าการดำเนินนโยบายของทั้งทั้งสองฝ่ายนี้ก็ต่างกันนะครับ
ครับ
ต่างกันคือถ้าเป็นทาง คือต้องเข้าใจอย่างนะครับว่าสหรัฐเนี่ยไม่ว่าใครจะขึ้นมาเป็นผู้นำนะครับสงครามทั้งโลกทั่วโลกเนี่ยไม่มีทางยุติ ไม่ยุติเพราะว่าก็ต้องพยายามรักษาดุลอำนาจไว้ให้ดีนะครับแต่ว่าวิธีการจะทำยังไงก็ต้องแล้วแต่นะครับแต่ว่าทางทางที่ผ่านมาเนี่ยคือว่า เมื่อรัสเซียบุกยูเครนใช่ไหมฮะ ทางสหรัฐกับทางนาโต้ก็จำเป็นที่จะต้องสู้ต้องสู้นะครับแล้วก็ต้องการที่จะให้ทางรัสเซียนี่ ก็ใช้แผนคือว่า ให้รัสเซียออกออกกำลังลงก็คือว่าเลี้ยงเลี้ยงสงครามไปเรื่อยๆอันนี้อันนี้ผมนำเรียนมาแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ทีนี้พอแล้วอีกอย่างคือสงครามนี่มาบานปลายมากมาบานปลายถึงขนาดที่เรียกว่าอาวุธก็ใช้ไปมากการเคลื่อนกำลังก็ไปมากยูเครนก็ คือหมายความว่าทางนาโต้สหรัฐก็ไม่อยากจะให้ยูเครนเสียเสียเปรียบ นะแต่นี่ทางทางไบเดนก็ไอ้ทาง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 ฝ่ายทรัมป์ก็บอกว่า อ่าสหรัฐก็ทุ่มเทไปมากสูญเสียมากก็จะหาทางชะลอชะลอลงไปนะครับ
ครับ
คือสงครามเนี่ยยังดำเนินการแต่เพียงแต่ว่าวิธีการที่จะชะลอความเสียหายชะลอความรุนแรงนี่อาจจะต่างกันนะครับ
ครับ
แต่ว่าการรบต้องมีมีต่อไป
มันมันสัมพันธ์กับบริษัทค้าอาวุธในสหรัฐไหม
นะครับ มีส่วนเกี่ยวข้องได้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะครับ
ครับผม เนี่ยครับ
ครับ
ผู้นำ โลกประชาธิปไตยแบบสหรัฐแต่จริงๆแล้วคือปีศาจกลายสงครามเราต้องพูดแบบนี้นะครับ เพราะอะไรเพราะข้อเท็จจริงนะครับ พวก นี้ สหรัฐอเมริกาเนี่ยมันถูกครอบงำด้วยทุนใหญ่ นะครับและทุนใหญ่ที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐคือ พวกค้าอาวุธสงครามอ่ะ
ครับ
ทีนี้เรากลับมาดูเมื่อกี้ท่านก็ได้เกริ่นมาแล้วนะครับว่า รัสเซียก็ยิงไปแล้วยังมีแผนอื่นๆไหมของรัสเซียที่จะตอบโต้เนี่ย
ครับ คือรัสเซียก็ ตอนนั้นถึงตอนนี้นะครับผมอยากจะให้ทุกท่านนะครับที่สนใจการรบ ที่ยุโรปในขณะนี้นะครับให้จับตาจุดเดียวนะครับว่า จับตาดูว่ายูเครนจะตอบโต้ด้วยอาวุธพิสัยไกลนี่ใส่รัสเซียนี่มากน้อยแค่ไหน นับจากนี้ไปอีกสองสัปดาห์ถ้ายูเครนยังยิงตอบโต้ไปขนาดนี้นี่นะครับ ผมว่าอาวุธที่รัสเซียใช้มานี่ จะหนักกว่าที่ใช้ในขณะนี้นะครับน่าจะเป็นนิวเคลียร์จิ๋ว ผมกล้าฟันธงอย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่า อย่าลืมนะครับว่า ยูเครนนี่ มีเป้าหมายที่ต้องการที่จะถล่มโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ของของรัสเซียตอนตอนนี้ยัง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 ยิงไม่ถึง
ครับ
ยิงตอบโต้มาอย่างนี้นี่ ผมว่าเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากนะครับ น่ากลัวมากหลายคนก็ออกตกใจวันนี้คือสงครามโลกแต่ผมถ้าท่านที่ติดตามรายการที่ผมฟังมาที่ผมสนทนากับท่านสนธยาท่านก็จะเห็นได้ว่า เราจะพยายามหลับขั้นแล้วก็ให้มองมาทีละขั้นละขั้นละขั้น ต่อไปนี้ให้ทุกท่านจับตาดูว่า ยูเครนจะตอบโต้รัสเซียนี่หนักแค่ไหนคือถี่ขึ้นนะครับถี่ขึ้น รัสเซียก็ต้อง เพื่อหนักขึ้นไปอีกสองสองเท่า ขั้นนั้นแหละครับผมว่าจะไม่เอาเฉพาะแค่จรวดหรือขีปนาวุธ ไอ ซี บี เอ็ม ที่ว่าแตกหัวรบไอ้หกหัวรบ นิวเคลียร์จิ๋วนะครับจะจะจบปัญหาได้ นะครับ
และจะไปถึงสหรัฐไหมเพราะอาวุธที่ยูเครนใช้ของสหรัฐและรัสเซียก็บอกแล้วว่าเฮ้ยวอชิงตันระวังให้ดีนะ อ่า
ครับ
ขีปนาวุธของรัสเซียไปถึงนะ
คือตอนนี้นะครับรัสเซียเนี่ยท่านในแผนที่ท่าที่ท่าที่ผมประมวลมานะครับ น่าจะยิง อาจจะเป็นกองบัญชาการนาโต้ที่ที่เคียฟนะครับ หรือผมว่าอาจจะมองมาถึงขั้นที่เรียกว่าอาจจะมีฐานทัพของสหรัฐหรือว่าในบางจุดในในชาติสมาชิกนาโต้อันนี้ต้องต้องดูก่อนแต่ตอนนี้นะครับทั้งประเทศยูเครนเนี่ยตอนนี้ไม่ปลอดภัยนะครับ ยูเครนนั้นก็สั่งเตรียมพร้อมทั่วประเทศแม้แต่รัสเซียเองก็ได้มีการเตรียมพร้อมด้านสงครามนิวเคลียร์แต่เขาเรียกว่าแจกเขาเรียกเขาเรียกว่าเป็นที่พักแบบเฉพาะอย่าง
ครับ
ที่ ในในในมอสโกแล้วก็เตรียมแล้วนะครับนี่เขาไปในขั้นนั้นแล้วนะครับครับครับ
คือ คือท่านผู้ชมครับทันทีที่ยูเครนยิงขีปนาวุธใส่ รัสเซียนะครับ ประเทศตะวันตกและสหรัฐอเมริกา สั่งทูตของตัวเอง
ครับ
อพยพทันที
ใช่ครับ
รู้อยู่แล้วว่ารัสเซียเอาแน่
ครับครับ
นะและจะรุนแรงอย่างแน่นอน
ครับ
โอกาสบานปลายนะครับที่ท่านว่าเนี่ยนะครับจะไปสู่การใช้นิวเคลียร์จิ๋วหรือไม่
ครับ
ฝั่ง นาโต้ก็มีถูกไหม
ใช่ครับ
ซึ่งหมายว่าถ้ายิงไปมันก็น่าจะยิงกลับกัน
คือ ถ้าให้ผมประเมินดูเนี่ยนะครับ รัสเซียก็น่าก็คงก็ต้องคือยูเครนอาจจะต้องเจอเจอหนักกว่านี้นะครับเจอหนักกว่านี้ ที่เจอที่ที่ที่ยิงไปแล้วเนี่ยอาจจะต้องอาจจะต้องซ้ำซ้ำที่ซ้ำที่ซ้ำไปอีกนะครับซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ที่น่ากลัวแต่เมื่อใช้แล้วก็ต้องถึงเพราะนั้นก็ เราคาดการณ์เลยนะครับว่าทางคือยูเครนตอนนี้ก็ได้หมดหมดทางเลือก
ครับ
ก็ต้องยิง จับตาโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ของรัสเซียนะครับเนี่ยตอนนี้ต้องจับตาต่างคนต่างฝ่ายจับจับต้องกันนะครับ
ครับ
ถึงแม้ว่าจะไม่ใช้ระเบิดนิวเคลียร์ก็ แค่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์โดนสัก ที่จุดใดจุดหนึ่งโดนบอมก็ผมผมก็ว่าก็คงจะวุ่นวายแล้ว
ก็เหมือนกับ นะ
นะครับ
หมายว่าอะตอม
ครับ
มิก
ฮิโรชิมาสองมาแล้ว
อ่ามันก็จะเป็นแบบนั้นครับท่านผู้ชม
<laughs> นะครับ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  ต้องระวังต้องระวังให้ดีนะครับต้องระวังให้ดีครับตอนนี้นะครับ
อ่ะกลับมาที่ตะวันออกกลาง
ครับครับ ครับ
ก็เรียกว่าซัดกันแหลกเหมือนกันนะ
ครับ
การบุกภาคพื้นดินของอิสราเอลนะ
ครับ
ที่จะไปแนว ไปสร้างแนว กั้นกลางไว้
ครับ
สร้างฉนวนของเลบานอนแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าต้องการ
ครับ ยึด
บุกเข้าไปในเลบานอนเอาจริงเอาจังเลย
ครับ
มันจะบานปลายไปถึงขนาดไหนฮะตะวันออกกลางตอนนี้
คือตอนนี้ณเวลานี้นะครับก็บทสรุปของสงครามที่ตะวันออกกลางนะครับ หนึ่งนะครับสหรัฐโดนมาเล่นเต็มตัวเลยแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้เนี่ย
รัฐเล่นเต็มตัว
รูปธรรมคือ
อย่างแรกคือว่า มติของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาตินะครับ ทุกประเทศให้หยุดยิงที่ฉนวนกาซาสหรัฐวีโต้ตกหมดเรียบร้อยไม่ต้องการ นะครับทั้งทั้งที่ว่าเมื่อก่อนนี้ก็พยายามที่จะให้มีการเจรจาหยุดยิงอะไรต่างๆนะครับพยายามที่จะ มีการบีบอิสราเอลว่าให้ผ่อนคลายด้านการช่วยเหลืออะไรต่างๆมากมาย แล้วก็จนกระทั่งถึงมาถึงจุดนี้ที่ว่าทางที่ฉนวนกาซาเนี่ยไม่มีจุดใดที่อิสราเอลคุมไม่ได้นะครับ พูดง่ายๆก็ลบแหลกกันมหาศาลตายกันก็ จะถึงห้าหมื่นแล้วนะครับ ก็ปรากฏว่า ก็ถึงเวลาที่จะต้องหยุดหยุดยิงนะครับ ปรากฏว่าล้มล้มโต๊ะเจรจาหมดถึงขั้นที่ว่า ชาติต่างๆที่เคยเจรจาก็ถอนตัวประกาศถอนตัวอย่างเป็นทางการไปอันนี้อันนี้อันนี้เป็นส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองนะครับเราต้องมาดูก่อนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยครับอิสราเอลนี่ มีแผนจะโจมตีและซีเรียอย่างหนักนะครับ
ตอนนี้นะ
จนอย่างหนัก
<coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวนะก่อนจะไปซีเรียเนี่ย
เฮ้ ครับครับ
ให้ท่านผู้ชมได้เคลียร์สักนิด ที่กาซาเนี่ยเมื่อกี้ที่ท่าน ได้เล่าให้ท่านผู้ชมได้รับทราบเนี่ยนะมันเร็วไปนิดนึง
ครับ ครับ
ความหมายตอนนี้นะครับคืออิสราเอลคุมพื้นที่ได้แล้วถูกไหม
คุมคุมได้เลยครับคุมได้เลยคุมได้ครับ
และฮามาสไปอยู่ไหนล่ะ
คือก็ ฮามาสก็ก็อาจจะกำลังก็อาจจะมีการแทรกแซงอยู่บ้างนะครับ
ต่อสู้แบบปราปราย
อาจจะแบบปลาอยู่
แต่ยังไม่สามารถ ใช้ขีปนาวุธแบบเดิม
ยังไม่อาวุธก็คงไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้นะครับ
นะ ไม่ได้แล้วตอนนี้เรียกว่าสภาพการเนี่ยคืออิสราเอล
ไม่ได้ครับ อาจจะแค่ว่าคุมได้แต่คุมคุมอย่างเหมือนบังคับเหมือนกับ
คุมสภาพ
คือโจมตีไม่ไม่ไม่ให้ไม่ไม่ให้ไม่ให้สู้สู้ขึ้นมาได้นะครับ
อ่ะ อ่ะ ครับ
แต่ว่าแผนของอิสราเอลตอนนี้นี่คือว่าต้องการทุกกลุ่มที่ตะวันออกกลางนี่ ว่าจะเป็นที่เลบานอนนะครับที่ซีเรียก็ดีแล้วก็นักรบอีกหลายกลุ่มนะครับแม้กระทั่งที่เวสต์แบงก์อะไรต่างๆสรุปว่าตอนนี้นะครับ เรา คือว่ามองขาดได้เลยนะครับว่า อิสราเอลต้องการที่จะกำราบทุกกลุ่มที่ตะวันออกกลางนี่ให้หมด นะครับ
คือไม่ให้
ไม่ให้มีเลยนะครับ
ปาเลสไตน์ตั้งรัฐปาเลสไตน์
ไม่ได้เลยครับ
นะต้องการให้พื้นที่ทั้งหมดที่
ครับ
เวสต์แบงค์นะครับที่ กาซา
ครับ
ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเคยอีหลักอีเหลือกันอยู่
ใช่ครับใช่ครับ
ตอนนี้อิสราเอลต้องการคุมและตั้งประเทศอิสราเอล
ครับ แล้วตอนนี้ก็คือสิ่งที่น่าที่น่าวิตกก็คือว่า หลายๆประเทศก็ก็ไม่พอใจทาง สหรัฐอิสราเอลนะครับก็อาจจะมีการร่วมมือกันที่จะคือต้องเข้าใจก่อนนะครับเมื่อสัปดาห์ก่อนนี้นะครับก็ได้มีการประชุมเขาเรียกว่ากลุ่มประเทศทางรัฐอิสลามกับทางทางทางอาหรับด้วยนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็จะพยายามผลักดันให้มีการจัดตั้งรัฐปาเลสไตน์นะครับซึ่งทำมานานแล้วนะครับทำมานานแล้วก็
ครับ
ทางสหประชาชาติก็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 เห็นด้วยนะครับ
ครับ
จนกระทั่งล่าสุดนี่ก็ เท่าที่ทราบก็คือว่าทั้งทั้งทั้งจีนอิหร่าน แล้วก็ซาอุด้วยนะครับก็
ซาอุดิอาระเบีย ครับ
มีการร่วมมือกันที่จะผลักดันเหล่านี้ขึ้นมา ซึ่ง ในรูปในรูปแบบที่เราเห็นเนี่ยก็คือว่าอันนี้คือการร่วมมือผลักดันที่จะตั้งรัฐปาเลสไตน์ แต่อีกขั้นก็คือว่าร่วมมือกันทางทหาร โดยปริยายนะครับ
เห็นว่ามีข่าว
ต่อไปนะต่อไป ต่อไป
ซึ่งเป็นเรื่องที่เรียกว่าเกินความคาดหมายนะครับ
มามาเร็วเกินคาดครับ
มันมันเห็นแล้วว่าแม่ทัพของ
ครับ
อิหร่านกับซาอุเนี่ยพบกัน
ครับ
เห็นว่าจะมีการซ้อมรบกันแล้ว
มี อันอันนี้เป็นข่าวเมื่อสัปดาห์ก่อน
ครับ
ก็ต้องต้องรอประมาณมกรานะครับมกราปีหน้า
ประมาณมกราก็จะเห็นภาพนะครับ
ครับมกรานะครับ แล้วก็ ต้องมาเรียนก่อนนะครับว่าตอนนี้เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยรัสเซียเองก็ เมื่อจีนเมื่อจีนมาอย่างนี้ก็หมายความว่ารัสเซียก็ก็ต้องมาด้วยอัตโนมัตินะครับแล้วฐานทัพที่รัสเซียที่อยู่ที่ซีเรียทำไงครับรัสเซียก็ต้องช่วยเพราะฉะนั้นผมอยากจะเรียนว่าที่ตะวันออกกลางเนี่ยครับทิศทางต่อไปนี่นะครับ นอกจากเราจะต้อง คือคำว่ายุตินี่ไม่มียิ่งทำมาจะต้องยิ่งหนักกว่าเก่า หนักกว่าเก่าแน่นอนอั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 นนี้หมื่นเปอร์เซ็นต์นะครับหนักกว่าเก่านะครับ
ตะวันออกกลางเนี่ยนะ ครับโหหมื่นเปอร์เซ็นต์เลย
นะครับ
ที่ซีเรียเนี่ยไปแล้วยังอิสราเอลไปแล้วยัง
โจมตีมาแล้วครับโจมตีหนักด้วยนะครับโจมตีหนักครับครับครับ
หนักแล้ว ก็แสดงว่าในแง่ของการรบวันนี้เนี่ยอิสราเอลเป็นต่อสิครับ
ครับ
เพราะมันคุมสภาพพื้นที่ได้แต่ก็โดนถล่มนะหมาเมืองหลวงเทลอาวีฟก็โดนถล่มเนี่ย
คืออย่างนี้ คือคือผมต้องเรียนก่อนนะครับว่า
อ่า
คืออิสราเอลก็ใช้การโจมตีหนักเพราะว่า คือต้องการที่ คือเพิ่งก็ เอาผู้ผู้ประชาชาวบ้านก็คือทนมานานโดนโจมตีแต่ตอนนี้ก็จะ ให้หมดแต่ว่าก็ก็ไม่อย่างนั้นเพราะว่า ทุกกองกำลังก็มีอาวุธที่ดีนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบปีที่อิสราเอลโดนโจมตีข้ามวันข้ามคืนเช่นเดียวกัน
ครับ
นะครับ
คือปกติปราบอยู่มาใช้เวลารวดเร็วแต่นี่มาเป็นปีแล้วนะ
ครับ ใช่ครับ ครับแล้วก็โดนโจมตีทั่ว อย่างที่เทเลวิทก็ไม่ไม่ปลอดภัย
ครับ
จะเป็นที่มาของการอพยพของประชาชนชาวอิสราเอลก็ไปต่างประเทศกันก็พอสมควรนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า ทาง ไม่ใช่ว่าทางนรกฮิซบอลเลาะห์ทางเลบานอนจะยอมแพ้นะครับ
ครับ
ประกาศสู้เต็มที่เลยนะครับแล้วขีปนาวุธที่นำมาใช้ต่อสู้ที่โจมตีอิสราเอลนี่ก็ เป็นขีปนาวุธขนาดเป็นพันกิโลเมตรขึ้นไปนะครับ
เหมือนกัน
นรกฮูตีก็ตอนนี้ก็ออกหน้าเต็มที่
ครับ
คือรบหนักกว่าเก่าโจมตีหนักกว่าเก่าทั้งที่ทะเลทั้งที่ทะเลแดงทั้งทะเลทั้งอ่าวโอมานแต่ก็โจมตีกองเรือสหรัฐก็เร่งโจมตีแต่นี้ก็ยังโจมตีอยู่นะครับแล้วก็โจมตีอิสราเอลด้วย สงครามที่ตะวันออกกลางณเวลานี้ต้องบอกว่า มีการรบมาแล้วทั้งทางบกอากาศและทางเรือด้วยนะครับ
ครับ
ทางเรือครบ การเคลื่อนกำลังนี่ ถ้าท่านติดตามข่าวท่านแต่ว่าอิสราเอลก็เริ่มที่จะมีการสูญเสียพอสมควร
ครับ
เยอะด้วยนะครับโจมตีสูญเสียเยอะด้วยนะครับ
อิสราเอลเนี่ย
ครับ
ท่านคาดว่าจะสามารถจัดการกับฮิซบอลเลาะห์ได้แบบฮามาสไหม
คือผมว่าลำบาก
เพราะ
อันนี้ที่ว่าลำบากเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งนะครับ นรกมีเป็นหมื่นนะครับและที่เลบานอนเนี่ย มีเป็นแสนคนนะครับ
โอ้
อาวุธก็มีเป็นหมื่นเป็นแสนหัวรบนี่นะครับแล้วยิ่งรบมากขึ้นนะครับทางอิหร่านก็เข้าใจเลยว่า ทั้งทั้งอิหร่านทั้งรัสเซียเข้าใจเลยว่า ต่อไปก็คือจะต้อง ต้องต้องรบกันโดยตรงเพราะนั้นก็ต้องเร่งหนุนเร่งเร่งหนุนเต็มที่
หนุนฮิซบอลเลาะห์
ใช่ครับ
มีความเข้มแข็งที่จะตอบโต้อิสราเอลได้
ครับครับ คือ ผมอยากจะเรียนว่า คือโดยส่วนตัวผมนะครับผมจะมองข้ามไปทีละหลายๆขั้นคือจะไม่มองว่ารบกันนี้คือจะมองข้ามว่า อย่างอิสราเอลเนี่ยเนทันยาฮูเนี่ยพูดพูดเองเลยนะครับว่า ยังไงก็มีแผนจะโจมตีศูนย์พัฒนานิวเคลียร์ของของอิหร่าน พูดอันนี้แถลงต่อสภาเองเลย
ครับ
ก็เพราะนั้นเนี่ยเดิมทีผมได้นำเรียนมาแล้วครับว่าเราต่างจับจุดจนจ้องว่าเมื่อไหร่อิหร่านจะโจมตีตอบโต้อิสราเอลตอนนี้ไม่แน่ ก็ยังอันนี้ก็ยังยังใช้ได้อยู่นะครับ
อาจจะโดนอิสราเอลโจมตีก่อน
ครับครับ
อ่ะทีนี้ผมผมยังข้องใจทางฝากฝั่งของฮิซบอลเลาะห์อยู่นะ
ครับ
มันเป็นไปได้ไหมที่อิสราเอลจะโจมตีเลบานอนทั้งประเทศอ่ะ
ตอนตอนนี้โจมตีแล้วนะครับ
เลยครับ
โจมตีแล้วโจมตีแล้วค่อนโอ้ คนเสียชีวิตไป จะห้าพันแล้วนะครับโจมตีหลายๆจุดนะครับตอนนี้สงครามที่เลบานอนเนี่ยเป็นสงครามรบกันค่อนข้างจะรุนแรงในรอบ ยี่สิบปีนะครับ
ไม่ใช่เฉพาะฮิซบอลเลาะห์กับ
ไม่ใช่
อิสราเอลแล้วตอนนี้เป็นเลบานอน
ครับครับ คือ
กับอิสราเอลเลย
การโจมตีของอิสราเอลที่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 เลบานอนเนี่ยคล้ายๆการโจมตีที่ฉนวนกาซาคือว่า ก็บอกว่าตอนนี้มีนรกฮิซบอลเลาะห์ก็โจมตีไป ที่นี่มีนรกฮิซบอลเลาะห์ก็โจมตีไป ซึ่งใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะคนเสียชีวิตกับทางรัฐบาลเดิมนั้นก็ยอมรับได้ว่า
ครับ
เป็นพลเรือนเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับ
โอ้มีข่าวออกมาตอนนี้เด็กตายเป็นหมื่นนะ
ครับครับก็ก็น่ากลัวแล้วทางรัฐบาลเลบานอนเองก็ก็ ก็ออกมายอมรับนะครับว่า มีความสูญเสียพอสมควรแล้วก็ เธอทางนายกรัฐมนตรีก็ประกาศแล้วว่าจะไม่ยอมเจรจา ไม่ยอมเจรจา
ครับ
ไม่ยอมเจรจาอย่างเด็ดขาดนะครับ
เมื่อกี้ไปขัดท่านไว้นะครับไปสถานการณ์ทางด้านซีเรียเนี่ย
ครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยฐานทัพของรัสเซียในซีเรียยังอยู่
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
อิสราเอลไปโจมตี ก็
ก็โจมตีก็
เท่ากับเปิดศึกกับรัสเซียไหม
คือโจมโจมโจมตีที่ซีเรียเนี่ยอาจถ้าไม่ใช่ฐานทัพโจมตี เมืองใกล้ๆก็ก็เหมือนกับโจมตีฐานทัพด้วยแหละครับ
ครับ
เพราะก็ต้องใช้ในการส่งกำลังแรงต่าง ก็มีข่าวว่าตอนนี้รัสเซียก็กำลังจะอาจจะมีการเคลื่อนกำลังมาช่วยรัสเซียบ้าง ในอาจจะเป็นนักรบ
มา มาช่วยซีเรีย
มาช่วยมาช่วยมามามาประจำการนะครับ
โอ้โห
แล้วก็ ทาง ทุกกลุ่มตอนนี้กำลังโจมตีอิสราเอลอิสราเอลก็โจมตีทุกกลุ่มเช่นกันแต่เน้นเน้นที่เน้นที่เลบานอนกับที่ที่ซีเรียนะครับ
ผมก็ไม่ได้นิยมอิสราเอลนะแต่ผมว่าอิสราเอลก็เก่งเหมือนกันนะ
เพราะฉะนั้นก็ก็น่ากลัวนะครับ
แต่ว่าบอกว่าไม่เก่งก็ไม่ได้นะ
คือก็เอาเอาอาวุธเขาได้เปรียบในด้านของกองทัพอากาศ
เพราะ
แล้วก็แล้วก็ใช้อาวุธหนักนะครับ
สหรัฐสนับสนุนอย่างเต็มที่
เต็มที่ ก็ผมก็ได้นำเรียนแล้วครับว่าตอนนี้สหรัฐก็ออกหน้าช่วยเต็มที่
แล้วก็
ผล ครับ
งบประมาณก็ไม่จำกัดเพราะ
ครับ
องค์กรลับของยิว
ครับ
สนับสนุนอิสราเอลอย่างเต็มที่
คือทำมาเนี่ยผมว่า คือตอนนี้เราอาจจะ ทุ่มเทไปดูดูที่การรบที่ที่ยูเครนว่ารัสเซียจะยังไงนะ ตอนออกการเนี่ยผมว่าความรุนแรงก็พอๆกันนะ
ทำมาเนี่ยนะ
พอๆกันครับครับครับ
จะยิ่งขยายกว่า
ครับ
ก็ตอนนี้สถานการณ์ทุกจุดมันดูบานปลายไปหมดอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
มากับประเทศเราเนี่ยเป็นไง ยังเหมือนเดิม ท่านนายกท่านก็ยัง
ครับ
มีความสุขไปนะยังไงก็ต้องตั้ง ประธานแบงค์ชาติให้ได้นะ
ครับ ครับ
ตอนนี้คุณทักษิณออกมา ซัดเรื่องแบงค์ชาติเองนะเปิดตัวแล้วนะครับโอ้โหจะเอาไว้ได้
ครับ เอา
Entertainment Complex ก็จะเอาไว้ได้ นะครับ เงิน ดิจิตอลวอลเล็ตซึ่งไม่ได้เป็นดิจิตอลวอลเล็ตแล้ว นะจะแจกคนสูงอายุ
ครับ
ท่านก็ต้องได้ด้วยนี่
เออ
ท่านมี
ผมผมผมหมดสิทธิ์นะ <laughs> หมดหมดสิทธิ์ผม <laughs> ครับผมไม่
ทำไมอ่ะ เพราะท่านเป็นข้าราชการ เขาจะเว้นเหรอก็เขาบอกว่าใครอายุเกินหกสิบก็จะจ่ายหมดอ่ะ
ครับ เออ ก็ต้องต้องดูเงื่อนเงื่อนไขนะครับ
ครับก็เนี่ยครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่มีนโยบายไหนเลยนะว่าที่จะเตรียมการผมไม่ได้ชวนท่านมาด่ารัฐบาลนะท่านเป็นกลางอยู่แล้วแต่นี่ให้เห็นและประเทศไทยเราควรทำยังไงล่ะครับ
ครับครับครับ ครับ ครับ คือตอนนี้ผมอยากจะเรียนนะครับว่า ตอนนี้มีข่าวนะครับทุกคนรู้นะครับแต่ว่าทางสื่อของภาครัฐอาจจะไม่ออกเท่าไหร่ก็คือว่ามีชาวอิสราเอลที่จะมาอยู่ในเมืองไทยนี่ก็ ผมว่านะครับไม่ใช่หลักหมื่นนะครับเขาต้องการจะมาเป็นแสน
ตอนนี้มันซื้อ
มากันพอสมควรนะครับ
บ้านช่องที่ดินครับอันนี้
เพราะฉะนั้น
แน่นอน
นี่คือผลกระทบที่เราได้รับอย่างเห็นเห็นนะครับและถ้าสงครามมาปลายต่อไปจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็อยากจะให้ ทางผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับว่า เปิดเผยข้อมูลแล้วก็ให้ เขาเรียกเร่งประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเราเนี่ยได้เข้าใจ สถานการณ์ของโลกวันนี้ให้มากกว่านี้สักหน่อยหนึ่งนะครับ จะไปมัวปิดบังพอถึงเวลาตูมตามมาโอ้ น้ำมันขึ้นราคาคุมไม่ได้อย่างนี้ผมว่าถึงวันนั้นมันจะสายเกินไปนะครับประชาชนก็เตรียมตัวไม่ทันนะครับอันนี้เป็นประการที่หนึ่งประการที่สองก็คือว่า ผมก็ยังย้ำเหมือนเดิมนะครับว่า อาวุธนี่นะครับ ต้องเร่งเร่งใช้คำว่าเร่งเลยนะครับตอนนี้ช้าไม่ได้แล้วนะครับเพราะอย่าลืมนะครับว่า ต่อไปนะครับอีกผมผมเคยบอกกับทุกท่านแล้วครับว่าไม่เกินพฤษภาปีหน้านี่นะครับ ข้าวสมุทรเกาหลีต้องมีการรบกันแน่นอน
โอ้
เหตุผลเพราะว่า ฝรั่งพูดเองนะครับว่าตอนนี้ ทหารของเกาหลีเหนือเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ส่งไปเป็นหมื่น ส่วนรัสเซียจะส่งไปเป็นแสนคน
เหรอ
เพราะนั้นท่านลองคิดดูแล้วครับเมื่อส่งไปอย่างนี้ก็เท่าไงครับ ก็เท่ากับว่า ยุโรปรบกับเกาหลีเหนือใช่หรือเปล่าครับ เขาจะยอมกันหรอครับอันนี้เราคิดอันนี้คิดคิดดูนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องเตรียมพร้อมทุกมิติทุกด้านนะครับแล้วก็อาหารการกินต่างๆพวกการเกษตรแล้วก็ต้องทุ่มเทไม่ใช่ว่าปล่อยกันแบบแก้ปัญหาแบบเฉพาะหน้าที่เป็นอยู่ผมก็ไม่ได้ตำหนินะครับแต่อยากจะพูดว่า ถึงจุดหนึ่งนะครับเราจะปรับตัวไม่ทันนะครับมันก็ลำบากเนี่ยผมก็ฝากไว้ทุกท่านนะครับในฐานะที่ผมก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของคนไทยนั่นเองนะครับก็ ขอบขอบคุณนะครับ
กองทัพอากาศตอนนี้เปลี่ยนชื่อ จากกองทัพอากาศ เป็นกองทัพอากาศและอวกาศแล้วเนี่ยมันมีนัยยะอะไรยังไงหรือเปล่า
ก็ดีก็คือจะต้องพัฒนาอาวุธขั้นต่อไปนะครับนะครับ
เพื่อที่จะ
ครับครับ
รองรับไปสู่ระดับอวกาศเพราะว่าขีปนาวุธนะครับ
ใช่ใช่ครับ
ไอ ไอ ซี บี เอ็ม เนี่ย
ครับ
มันยิงขึ้นไปในอวกาศก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
โอ้
ของไทยเรานี่นะครับ ของไทยเราเนี่ยผมกล้าฟันธงนะครับและผมขอท้านักวิจัยนักวิเคราะห์ทั้งประเทศเลยนะครับว่า ถ้าเราทุ่มเทให้กับสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศนะครับ ไม่เกิน สี่พัน ล้านเนี่ยนะครับ เราจะมีขีปนาวุธยิงได้เป็นพันกิโลเมตรใครบอกว่ายิงก็เถียงมาดิครับ แต่เราไม่เคยสนใจครับแล้วงบประมาณก็ไม่มากด้วยนะครับ ทำไมเราไม่ให้กองทัพล่ะครับ ท่านดูดิครับว่าตอนนี้ที่ยูเครนที่มีการเคารพกันด้วยอะไรเคารพกันด้วยโดรนด้วยขีปนาวุธของเรานี่นะครับบุคลากรพร้อมครับ เทคโนโลยีพร้อมความรู้ของนักวิชาการของ ของเหล่าทัพหรือของกระทรวงเนี่ยพร้อม แม้แต่เอกชนก็พร้อมนะครับ โดรนนี่สามารถจะบินได้เป็นพันกิโลเมตร เราทำได้ครับ แต่เราไม่ส่งเสริมกันครับ โอ้ทำไมถึงทำไมถึงโหดร้ายเงินเงินก็ใช้ไม่มากนะครับ พูดแล้วมันก็น่าน้อยใจเหมือนกันนะครับอันนี้ก็พูดซะเลยนะครับ
วันนี้เดือดครับท่านผู้ชม เราไม่ค่อยได้เห็นท่านนาวาอากาศเอกสำริดทองอินทร์เรียกว่าออกอาการแบบนี้นะครับปกติท่านเป็นคนสุภาพและพยายามรักษาความเป็นกลางขนาดข่าวสารต่างประเทศท่านจะพยายามเป็นกลางเลยแต่ผมเห็นด้วยกับท่านนะครับรัฐบาลให้ความสนใจน้อย นะครับกับสถานการณ์โลกที่เกิดขึ้นอย่างไปโน่นแหละครับที่เหมือนผมเรียนไปแล้ว เอ็ม โอ ยู สี่สี่ อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็เป็นเรื่อง ของเราคนไทยทุกคนนะครับก็ต้องจัดการ เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ สุดท้ายนะครับ ก็ ต้องเรียนว่า เรานะครับ จะร่วมกัน ทำความเข้าใจศึกษา นะครับ รัฐบาลไม่สนใจคนไทยเราเองจะต้อง ร่วมกันนะครับสถาบันทิศทางไทยนะครับก็ยืนยันที่จะเดินหน้าทำงานไปนะครับสุดท้ายกราบขอบพระคุณจริงๆครับที่ท่านช่วยกันสนับสนุนให้เรา ยืนหยัดอยู่ได้นะครับ บริจาคเงินกันมาคนละเล็กละน้อยนะครับเข้ามาทุกวันนะครับอันนี้มัน เงิน ไม่มากแต่มันเป็นความซาบซึ้งใจ ช่วยกันซื้อสินค้านะครับแน่สถาบันทิศทางไทยมีอาหารมีกาแฟมีเซรั่มนะครับ ไปกินไปใช้ได้ช่วยด้วยนะครับท่านก็ได้ประโยชน์นะครับสุดท้ายวันนี้ก็กราบขอบคุณท่านมากสวัสดีครับลาครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ